ครับวันนี้เราจะไปไหนกันครับไอเอลครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับไอเฟลไอเฟลวัดไหนครับเนี่ย มาถึงกันนะครับที่นี่คือ วัด ไทกัว ฝอกวงซันนะครับนี่เดี๋ยวเราจะไป ไปไหว้ข้างในกันนะครับ นะครับ กำลังจะขึ้นไปด้านบนนะครับเอ๊ะวันนี้เขาปิดประตูแปลกๆหรือว่ามีปิดอะไรหรือเปล่า ครับนี่คือด้านบนนะครับทางขึ้นนะครับ ตรงนี้มีช้างอยู่สองเชือกครับ เอาเนี่ยเอลกำลังทำแล้วครับ ตรงนี้เป็นกระจกนะครับ เป็นกระจกที่มองเห็นด้านล่าง
มันจะตกไหม
เราถ้าเราไม่ชัวร์เราก็อย่าไปใกล้ดีกว่าลูกนะอ่ะขึ้นมา
แล้วทำไมพ่อทำได้อะ
พ่อก็กลัวเหมือนกัน นะ มาเร็ว
กันลองทำกันนะ
ไปแล้วครับ จานวาขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปเลยจะไปไหว้พระกันนะครับ
ไปขึ้นไปได้เหรอ
ขึ้นได้ครับนั่นไงโอ้พ่อนึกว่าประตูปิดไม่ปิดครับ
ไปแล้ว
เราเคยมากันแล้ว ด้านบนมีอะไรบ้างโอ้โหลูกเห็น พระโพธิสัตว์อยู่ข้างในนะครับ ไปถึงก็ไปไหว้พระกันดีๆนะครับ ต้องถึงต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ ทุกคนถอดรองเท้าก่อนครับ รองเท้าเสร็จครับเข้าไปแล้วครับ ด้านใน
ไม่ไม่ถอดข้างบน
ด้านในเงียบมากนะครับ
ไม่ไม่ถอดข้างบน
เพื่อเงียบๆด้วยลูก
ไม่ไม่ถอดข้างบน
ทำเสียงทำเสียงเบาๆหน่อยครับ สวยงามมาก มีทำบุญอีกแล้ว มีมีเหรียญไหมครับ มีเหรียญไหมครับคุณ เพื่อการศึกษา เพื่อเผยแพร่พระพุทธธรรม ทำเองโอ้ยเขาเตรียมมาเยอะ เพื่อสาธารณกุศล ส่วนแม่แม่กำลังทำบุญอยู่นะครับ